สวัสดีเพื่อนๆสาระดี TV ทุกท่านค่ะ วันนี้สาระดี TV ขอเสนอ สาม อันดับผักต้านมะเร็งที่ดีที่สุดผลการวิจัยจากห้องแลบค่ะ ผลการวิจัยจากห้องแลบในประเทศแคนาดาในปี สองพันเก้า ได้นำผักที่คนนิยมทานมาเปรียบเทียบสรรพคุณในการยับยั้งการเกิดและการขยายพันธุ์ของเซลล์มะเร็ง โดยผลปรากฏว่ามีผัก สาม ชนิดที่มีส่วนช่วยในการยับยั้งเซลล์มะเร็งต่างๆได้ค่ะ อันดับที่หนึ่ง ผักโขม จากผลการวิจัย ผักโขมได้อันดับหนึ่งในกลุ่มผักใบเขียวที่นำมาทดลอง โดยมีประสิทธิภาพดีที่สุดในการยับยั้งเซลล์มะเร็งต่างๆได้ ได้แก่ เซลล์มะเร็งเต้านม มะเร็งสมอง มะเร็งไต มะเร็งปอด มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งตับอ่อน และมะเร็งกระเพาะอาหารค่ะ อันดับที่สอง บีทรูท บีทรูทมีสารสีแดงที่ชื่อว่า บีทานิน ซึ่งเป็นกรดอะมิโน เป็นตัวช่วยในการยับยั้งการเกิดโรคมะเร็ง ช่วยลดการเติบโตของเนื้องอกได้ ในบีทรูทสามารถยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งต่างๆได้ดี ไม่ว่าจะเป็นเซลล์มะเร็งเต้านม มะเร็งสมอง มะเร็งไต โดยเราสามารถนำบีทรูทมาทำเป็นอาหารได้หลากหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นบีทรูทคั้นน้ำสด สมูทตี้บีทรูท บีทรูทดอง หรือนำมาทำเป็นสลัด โดยจะนำบีทรูทมาต้ม หรือนำบีทรูทสดมาฝานเป็นเส้นเหมือนมะละกอก็กรอบๆอร่อยดีนะคะ และอันดับที่สาม กระเทียม กระเทียมเป็นซุปเปอร์ฮีโร่อันดับหนึ่งเลยค่ะ ในการช่วยยับยั้งการเกิดและขยายตัวของเซลล์มะเร็งต่างๆได้เป็นอย่างดี ได้แก่ เซลล์มะเร็งเต้านม มะเร็งสมอง มะเร็งไต มะเร็งสมองในเด็ก มะเร็งตับอ่อน มะเร็งกระเพาะอาหาร และมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ โดยเคล็ดลับในการทานกระเทียมให้ได้ผลดีมากที่สุด ก็คือ การกินกระเทียมแบบสดค่ะ เพราะจะสามารถดึงสรรพคุณในกระเทียมออกมาได้มากที่สุด โดยควรนำกระเทียมไปล้างให้สะอาด และปอกเปลือกออก หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ และวางทิ้งไว้เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ในกระเทียมจะเกิดปฏิกิริยาจากสารสองอย่างที่ทำให้เกิดสารต้านมะเร็งขึ้นค่ะ เพราะหากนำกระเทียมมาผ่านความร้อน จะทำให้คุณค่าสรรพคุณในกระเทียมนั้นลดลงได้ หรือหากเพื่อนๆไม่ชอบกินกระเทียมสดจริงๆ ก็ควรหากระเทียมสดสักนิดมากินคู่กับกระเทียมที่ผ่านความร้อนค่ะ เพราะในกระเทียมสดจะสามารถช่วยดึงสรรพคุณของกระเทียมที่ผ่านความร้อนขึ้นมาได้ค่ะ โดยปริมาณที่แนะนำให้ทานในหนึ่งวันนะคะ ก็คือครึ่งกำมือของเรานั่นเองค่ะ โดยนักวิจัยได้ทำการทดลองต่ออีกว่า กระเทียมจะมีฤทธิ์ที่ส่งผลต่อเซลล์ปกติของมนุษย์หรือไม่ โดยผลการทดลองพบว่า กระเทียมไม่ทำปฏิกิริยาอันตรายต่อเซลล์ปกติของมนุษย์เลย โดยกระเทียมจะทำปฏิกิริยาจัดการกับเซลล์มะเร็งเท่านั้นค่ะ เพื่อนๆที่อยากสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปลอดภัยจากโรคมะเร็ง ก็อย่าลืมหาผักสามชนิดนี้มารับประทานกันนะคะ หากเพื่อนๆชอบและถูกใจคลิปนี้ อย่าลืมกดถูกใจและกด Subscribe ให้ช่องสาระดี TV ด้วยนะคะ แอดจะได้มีแรงนำข้อมูลดีๆ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ